หลายครั้งที่ลูกชาย ป๊อกภัสสรกร กับลูกสะใภ้อย่างนางเอกสาว มากกี้ เจอมรสุมข่าวดราม่าต่างๆนานาก็จะได้รับกำลังใจดีๆจากคนในครอบครัวทุกครั้งอย่างครั้งนี้ก็เช่นกัน ถูกชาวเน็ตโยงข่าวแรงซึ่งเป็นข่าวที่ส่งผลกระทบต่อครอบครัว ทั้งที่ข่าวนี้ไม่ได้มีการยืนยันว่าเป็นใคร และเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ โดยแม่ ปุ๊กอาภัสรา นางงามจักรวาลได้โพสต์สุดซึ้งให้กำลังใจลูกๆโพสต์ภาพในอดีตวันที่ลูกชาย ป๊อกภัสสรกร แต่งงานกับ มากกี้ เขียนข้อความว่า ลูกมีความสุขพ่อแม่ มีความสุขยิ่งกว่าค่ะ ทำเอาแม่ เหน่งออนศรีคุณแม่ของสาวมากกี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจสี่ดวง ขณะที่มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากอาทิทุกคนก็มีความสุขด้วยค่ะ ครอบครัวที่น่ารักติดตามตลอดเลยค่ะ รักครอบครัวนี้มาก ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวคุณอาภัสราด้วยนะครับ ลูกหลานคือพลังใจให้พ่อแม่เป็นต้น